นะครับก็กลับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม UNLuckyBoy นะครับ กับร้านPrakitReroll เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ทุกคนเชื่อไหมเนี่ยผมขออวยตัวเองก่อน ผมทำงานเสร็จเนี่ยผมมาอัดคลิปให้ทุกคนดูเนี่ยแหมทุกคนต้องกดไลค์กดติดตามมาแล้วไหม และผมสัญญาว่าสุ่มเสร็จทุกคลิปเนี่ยผมก็จะแจกไอดี ก็ทุกคนก็เล่นกิจกรรมตามที่ผมติดไว้ให้เลยนะครับ โอเคนะตอนนี้วันนี้เราจะมาซื้อเป็น ไอ ดี สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เออเออเออเป็นมันอยู่ในวะอยู่ในวะ แหมที่มีการ์ดโอเค เรามาถึงสี่ร้อยห้าสิบแล้วนะ กด โอเค ตามที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็จะมีสองช่องทางในการชำระเงิน ผ่านธนาคารกับผ่าน TrueMoney นะครับ ผ่านธนาคารคือโอนตามบัญชีที่ขึ้นหน้านี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่สลิปโอนเงิน แล้วก็ใส่อีเมลนะครับ แล้วก็กดยืนยันชำระเงินไป ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะจ่ายเป็น TrueMoney Wallet นะครับ TrueMoney Wallet ก็คือการใส่ซองอังเปา เดี๋ยวขอใส่ซองอังเปาก่อนนะครับ โอเคนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ ถ้ามันขึ้นทางอีเมล ผมก็จะขึ้นให้ดูนะครับ ว่ามันขึ้นตรงไหนนะครับ โอเคเราก็ตัดไปในเกมกันเลยนะครับ
อยู่หน้าล็อกอินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่ ไอ ดี กับ ไอ ดี Pass กันนะครับ โอเคครับ พอมันขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เรากด กากบาทบนมุมขวาบนนะครับ อ๋อแล้วก็เดี๋ยว แล้วก็มีคนแบบมือใหม่ที่ไม่รู้นะครับว่า ว่ามันสามารถเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ ไอ ดี นี้คือ ไอ ดี เอเชียนะครับ ให้เรากด เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับว่ามันกดยังไงนะครับ เพื่อเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นี่ครับ โอเคครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ แล้วก็นี่นะครับให้เราเลื่อนหาเอเชียนะครับ นี่เลยนะครับเอเชีย ไปตอนอยู่ในเกมนะครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนนะครับว่า เวลเท่าไหร่นะครับ
今天不宜出门。
ก็เวล สี่สิบเก้า นะครับ ตรงตามปกนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็อย่าลืมรับเป็นจดหมายด้วยครับ โอเคครับ ต่อไปก็เราเช็คที่กระเป๋านะครับ Primogem สี่หมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็ เมกาชาหกสิบสองนะครับ แล้วก็เมกาชาสีฟ้าอีกเก้าสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปก็ถึงเวลาเราสุ่มแล้วนะฮะ โอเคนะส่วนเราก็มาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยตู้นี้ก่อน เอาละครับนี่ก็อยู่ในช่วงการสุ่มนะครับผมวันนี้ผมจะมาตอบคำถามกับเจมส์นะครับ คุณเจมส์ อ่ะคุณเจมส์ครับเริ่มทักทายแล้วครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ ผม ผมเจมส์นะครับ ก็ฝากตัวด้วยครับ ฝากติดตามช่อง จี ศูนย์ลูกน้ำ เอ็นะครับ ลิ้น คืนให้ผมด้วย
โอเคได้ครับ เดี๋ยวขึ้นให้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกนะครับ คุณเจมส์ครับเริ่มเลยครับ
ครับ ผมถาม ทำไมถึงสุ่มไอดีแจกแทนที่จะเอาไปขายอะครับ
ด้วยด้วยความคิดของผมนะครับ คือถ้าผมขายผมรู้ตัวว่าผมจะได้เงินก็จริง
ฮะอ่ะฮะ อืม
แต่ถ้าผมแจกอ่ะ ผมก็ผมรู้ตัวว่าผมแจกดีกว่าอ่ะต่อไปคำถามที่สองครับ
อือฮึ อ๋อเหรอครับ อ๋อทำไม
อ่าครับ
เราเราคิดว่า ได้อะไรจากการแจกไอดีอะครับ
ผมว่าผมไม่ได้อะไรจากการแจกดีนะ ผมว่าผมได้สิ่งที่ได้คือผมรู้ผมรู้สึกว่ารู้สึกดี เพราะว่า เฮ้ยถ้าเราแจกดีเนี่ย อย่างน้อยคนที่เราไม่ได้เล่นอ่ะ แต่อย่างน้อยคนที่ไม่เล่นอ่ะ ก็ไม่มีเล่นอ่ะ ก็จะได้เล่นครับ นี่คือสิ่งที่ผมคิดอ่ะ ต่อเลยครับคำถามที่สามนะครับคุณเจมส์
อ๋อครับผมครับผม ครับ ไม่กลัวคนอื่นคิดว่าสร้างภาพเหรอครับ
มาเลยครับ มาเลยสร้างภาพมาเลยครับ ผมนี่ชอบสร้างภาพมากเลยมาเลยครับมามามา
<laughs>
โอ้โหผมนี่ตัวตึงนะสร้างภาพชอบจริงๆมา
เออ คนละสร้างภาพหรือเปล่า
โอ้โหสร้างภาพนะผมชอบเหมือนกันมากมา
อืมอืม
ไปต่อคำถามที่สี่นะครับคุณเจมส์
ที่สี่เหรอ วิธีคัดเลือกคนที่มีสิทธิ์ในการสุ่ม
ก็ผมจะเป็นคนจัดไว้นะครับว่าเนี่ยกิจกิจเนี้ยเราจะทำเป็นอะไรแจกยังไงนะครับ ก็ ผมจะตั้งคำถามว่าวันนี้คุณเจมส์ทำอะไรไปบ้างอ่ะ
อืมอืมครับ
แล้วก็เราจะมาเลือกคนนะครับ ตรงนี้
อ๋อ นี้นี่เอง
คำถามที่ใช่ครับคำถามที่ห้านะครับคุณเจมส์
เหรอครับ แล้วจะจัดขึ้นอีกตอนไหนอะครับ
โอ้โหผมบอกเลยผมจัดตลอดทุกที่ทุกคลิปเลยครับ ว่าทำคลิปนี้นี้นี้ผมก็จะแจกคลิปเลย
ตลอดเลยเหรอ
ไม่ต้องห่วง ใช่ครับตลอดเลยครับ
ถ้าเกิดว่าคนที่ได้ไปแล้วมีสิทธิ์ได้อีกไหม
โอ้ยผมว่าไม่ไม่มีสิทธิ์แล้วครับเพราะว่าเขาได้ไปแล้วก็ให้โอกาสให้คนอื่นบ้างครับ
อืม ดีเลยทุกคนได้หมด อ่ะ แล้วแล้วรอบนี้แล้วรอบนี้กิจกรรมการแจกเป็นยังไงเหรอ
กิจกรรมรอบนี้เราจะให้คุณเจมส์คนคิดเลยนะครับ ว่าอ่าคุณเจมส์มาร่วมกับเราเป็นคลิปแรก เราจะให้คุณเจมส์คิดว่าเอ้ย รอบนี้เราจะกิจจัดอะไรดี คุณเจมส์คิดว่าจัดอะไรดีครับ
เอางี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยครับ คุณเจมส์คิดว่าอะไรครับ
อ่ะก็ก็ก็คิดว่าแบบว่า ขอให้แบบว่าไปกดทุกคนที่มาดูอ่ะได้ไปกดติดตามช่องผมใช่ปะ แล้วก็
ใช่
ถามว่า ขอเหตุผลที่ว่าทำไมถึงอยากได้ไอดีนี้ พร้อมกับแชร์วิดีโอนี้แล้วกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้เป็นหน้าโปรไฟล์ตัวเอง แล้วก็ทิ้งทิ้งชื่อที่แชร์ไว้ถ้าแชร์ Facebook ใช่ปะ ก็ทิ้งทิ้งชื่อ
ใช่ครับ
Facebook เอาไว้ และและและแล้ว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 ถ้าเกิดว่าเหตุผลใครน่าสนใจเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้ลินะทักไปหาแล้วก็แจกไปเลย ดีป่ะดีป่ะ
โอ้ได้เลยครับ แบบนี้ก็ถือว่า ถือว่าผมก็ได้กำไรนะครับ เนี่ยโอ้ถือว่าดีเลยครับ
เอ้ยเอาแบบนั้นแหละ
ขอบคุณครับเออขอบคุณที่มาร่วมสนุกนะครับคุณเจมส์เดี๋ยว
นั่นแหละ ครับ
ถ้ามีโอกาสเราอาจจะได้มาร่วมกันอีกนะครับ
ครับ
ครับโอเค
ครับผมขอบคุณครับ
อ่าสำหรับใครที่ต้องการจะสั่งซื้อดีนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ และช่องทางการติดต่อก็จะมีไว้ในเฟซจะมีไว้ใน ใครที่ต้องการจะสั่งซื้อดีนะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ใน description นะครับ แล้วก็เฟซผมก็จะทิ้งไว้เหมือนกันนะครับ อ๋อ ก็เฟซของคุณเจมส์เราก็จะทิ้งไว้ให้นะครับสำหรับใครที่ แม่อยากรู้จังว่าคุณเจมส์เนี่ยเป็นคนยังไงหน้าตายังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะทิ้งเฟซให้ไว้ให้นะครับ
<laughs>
ก็ see you next time ครับทุกคน เจอกันใหม่รอบหน้า โอเคครับ คลิปก็จบกันไปเท่านี้นะครับ ใครที่ อ้อ แม่งไม่ได้ คือผมไม่ได้อาวุธของเจสซิงหยานนะครับ ผมหวังว่าใครที่ได้ดีนี้ไปก็สุ่มทำผมด้วยนะ สานต่อเจตนารมณ์ผมด้วยครับ สาธุ ผมไม่ไหวละ รักนะครับทุกคน จุ๊บๆ บ๊ายบาย